โอ๊ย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  เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย รองเท้าเป็นรูขนาดเนี้ยแล้วจะไปสัมภาษณ์งานยังไงวะเนี่ยโอ้โห
รองเท้ามือสองจ้าราคาถูกๆจ้าแวะชมกันได้จ้า รองเท้ามือสองราคาถูกๆจ้า เอาพ่อหนุ่มซื้อรองเท้ามือสองไหมจ้า
อ๋อไม่เป็นไรหรอกจ้ะป้าพอดีผมรีบไปสัมภาษณ์อะครับเดี๋ยวไม่ทัน <chuckles>
รองเท้าเป็นรูอย่างนั้นน่ะใส่ไปสัมภาษณ์งานน่ะเขาจะให้ผ่านเหรอ
อ๋อนี่ป้าเห็นด้วยเหรอครับทำไมตาดีจังเลย
รูออกใหญ่ขนาดนั้นทำไมจะไม่เห็นล่ะ นี่พ่อหนุ่มช่วยซื้อรองเท้ามือสองป้าน่ะใส่ไปสัมภาษณ์งานจะดีกว่านะ ป้าขายให้ถูกๆเอง ช่วยอุดหนุนป้าหน่อยนะ
<chuckles> เอ่อ ก็ได้ครับ <chuckles> งั้นผมเอาคู่นี้ครับ
500 บาทจ้ะ
ฮะ500เลยเหรอป้า
หนังแท้ก็อย่างนี้แหละซื้อไปเถอะคุ้มนะ ใส่สัมภาษณ์งานก็ดูดีด้วยถือว่าลงทุนให้ตัวเองได้งาน
ก็ได้ครับป้า500ก็500ครับ
จ้ะ คู่เก่าอะเอาไว้นี่แหละเดี๋ยวป้าทิ้งให้ใส่คู่ใหม่ไปเถอะ
อ๋อครับ <chuckles> งั้นผมขอตัวก่อนนะครับป้า
จ้ะโชคดีนะให้ได้งานนะ
<chuckles> ครับ <chuckles>
เรื่องอะไรจะทิ้ง ซ่อมนิดหน่อยก็เอามาขายได้แล้ว
สวัสดีครับ ท่านประธานอยู่ไหนล่ะครับพอดีผมมีนัดสัมภาษณ์กับท่านประธานไว้ครับ
อ๋อ ขึ้นลิฟต์เลยค่ะ ชั้น5นะคะ
ขอบคุณครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันซวยอย่างนี้วะเนี่ยเฮ้ย ป้านะไอ้ป้า รองเท้าหนังอย่างดีเหรอซื้อมาตั้ง500ใส่ไม่ถึง30 นาทีเลยขาดแล้ว อะไรวะเนี่ย เอาก็เอาวะ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับท่านประธานผมนายพงษ์พันธ์กันหาครับมาสัมภาษณ์ครับ
ค่ะ เชิญนั่งค่ะ
ครับ
เดี๋ยวค่ะ
ครับ อ๋อ ขอโทษทีครับพอดีเมื่อเช้าเนี่ยเกิดเหตุสุดวิสัยนิดหน่อยครับต้องขอโทษด้วยในความไม่พร้อมนะครับ
ถ้าอย่างนั้นรอให้พร้อมก่อนดีกว่าไหมคะเราค่อยมา
ท่านประธานพูดงี้หมายความว่าไงครับ
ก็หมายความว่า ฉันจะไม่สัมภาษณ์งานใครก็ตามค่ะที่ไม่มีความพร้อมเพราะฉันถือว่าไม่ให้เกียรติกับบริษัท
แต่ท่านประธานครับคือมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับคือเมื่อเช้าอ่ะคือผมใส่รองเท้าผมดีๆอยู่แล้วจากนั้นก็
ไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้นค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความพร้อมเนี่ยฉันถือว่าคุณไม่ให้เกียรติบริษัท ถ้าเกิดว่าคุณจะทำงานที่นี่เนี่ยคุณต้องมีความพร้อมเสมอ เชิญกลับไปได้ค่ะ
ท่านประธานครับแล้วการสัมภาษณ์วันนี้แหละครับจะยังไงต่อครับ
ไว้ค่อยกลับมาสมัครใหม่ก็แล้วกันนะคะแล้วฉันจะพิจารณาคุณอีกรอบ แต่วันนี้ เชิญคุณกลับบ้านได้ค่ะ
ป้านะป้า มาหลอกขายรองเท้าห่วยแตกวันนี้ให้ฉันเนี่ยฉันเลยเสียทั้งเงินเสียทั้งงานเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ ป้า ป้าเอารองเท้าของป้าคืนไปเลยนะแล้วเอาเงิน500ฉันคืนมา
อะไรของเอง เองซื้อไปแล้วเองจะมาคืนได้ยังไง
นี่ป้าทำไมจะคืนไม่ได้อะก็ป้าเล่นเอารองเท้าพังๆเนี่ยมาย้อมแมวขายให้ฉันใส่ไม่ถึง15 นาทีพังแล้วแล้วยังมีหน้ามาขายคู่ละ500อีกเหรอ
เฮ้ย เอ็งจะมาโทษป้าได้ไงรองเท้ามือสองน่ะคุณภาพมันจะไปเท่ามือหนึ่งได้ยังไง
โหป้าคุณภาพต่ำอ่ะฉันพอเข้าใจแต่นี่มันไม่มีคุณภาพเลยเอาเงินฉันคืนมาแบบนี้
ไม่
ป้า เฮ้ย ป้า นี่มันรองเท้าฉันนี่ นี่ป้าเอารองเท้าฉันมาขายเอากำไรเข้าเป๋าตัวเองเหรอ
อะไร รองเท้าเองที่ไหนเองทิ้งไปแล้วข้าเก็บมามันก็เป็นรองเท้าของข้าสิรองเท้าของข้าข้าจะขายมันผิดตรงไหน
โอ้ป้าก็ป้าหลอกขายรองเท้าฉันน่ะ ป้าเนี่ย บอกให้ฉันทิ้งรองเท้าคู่เดิมไว้ แล้วไงสุดท้ายป้ารองเท้านั้นมาขายป้านี่หัวหมอเกินไปแล้วนะครับป้ารู้ไหมว่าไอ้รองเท้าป้าเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยไม่ได้สัมภาษณ์งาน
นั่นมันก็เรื่องของเองไม่ใช่เรื่องของข้าสักหน่อย
นี่ป้าเอาเงินคืนมาเลยนะ
ไม่
งั้นป้าก็เอารองเท้าคู่นี้คืนมา
เองทิ้งแล้วจะมาทวงคืนได้ไง
เอาก็ป้าหลอกฉันนี่หว่าเอาคืนมานะป้า
ไม่ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ยนี่คุณทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ป้า นี่คุณกับคนแก่คุณยังไม่เว้นเลยเนี่ย ไม่กลัวบาปกลัวกรรมยังไงฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือว่าผม
ผมบอกให้คุณไปไง ก่อนที่ผมจะเรียกคนแถวเนี้ยมารุมกระทืบคุณโทษฐานรังแกคนแก่
ผมไม่ได้รังแกคนแก่นะครับจริงๆแล้วคือผมแค่
บอกให้มึงไปไง ไป
ฝากไว้ก่อนนะป้า
ป้าเป็นอะไรไหมครับ
ป้าไม่เป็นไรแล้วจ้ะ
บ้าเอ้ย ต้องมายื่นใบสมัครใหม่อีกแล้ว กำลังจะได้งานอยู่แล้วแท้ๆเลย รองเท้าก็ซื้อใหม่เปลืองตังค์จริง เฮ้ย นั่นมันท่านประธานนี่ เฮ้ย ไอ้ป้าขายรองเท้าเมื่อวานนี่เขามาทำอะไรตรงนั้นวะ เฮ้ย
โอเคค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันรีบจัดการให้นะคะ สวัสดีค่ะ โอ๊ย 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 โอ๊ยรองเท้าฉันพังหมดเลยอะ โอ๊ย
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ โอ๊ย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  เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ย รองเท้าเป็นรูขนาดนี้แล้วจะไปสัมภาษณ์งานยังไงวะเนี่ย เฮ้ย หรือว่าจริงๆแล้วที่รองเท้าเราเป็นรูขาดแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าป้าเองเหรอ
รองเท้ามือสองถูกๆจ้า รองเท้ามือสองถูกๆจ้า
โอ๊ย รองเท้าฉันพังหมดเลยอะแถมเป็นรูด้วยอะซื้อมาตั้งแพงอะ
แม่หนู ซื้อรองเท้ามือสองไหมจ้าถูกๆจ้า
ป้าจ๊ะไม่เป็นไรจ้ะป้าพอดีว่าฉันไม่ชอบซื้อของมือสองอะจ้ะ
แต่วันนี้ป้ายังขายไม่ได้สักคู่หนึ่งเลยข้าวก็ยังไม่ได้กิน แม่หนูช่วยป้าซื้อหน่อยได้ไหมถือว่าช่วยป้าก็แล้วกัน
ก็ได้จ้ะป้างั้นฉันขอเลือกก่อนนะจ๊ะ ขอดูคู่นั้นหน่อยได้ไหมคะป้า
จ้ะ
ท่านประธานครับ อย่าซื้อนะครับท่านประธาน
นี่นาย
นี่เองจะไปไหนก็ไปไปคนจะขายของจะมาไล่ลูกค้าอย่างนี้ได้ยังไง
เพราะว่าผมเนี่ยไม่อยากให้ใครมาซื้อรองเท้าร้านป้าไงล่ะครับ
นี่นายพูดอะไรของนายอะ
ท่านประธานดูนี่ครับ
เฮ้ย ป้า นี่ป้าเป็นคนเอาหมุดตอกใส่รองเท้าฉันนี่
เมื่อวานเนี่ยครับผมก็โดนแบบนี้เหมือนกันก็เลยต้องมาซื้อรองเท้ามือสองจากร้านป้าแต่พอไปถึงบริษัทอะรองเท้ามันก็พังซะก่อนนะครับ เพราะว่าป้าเนี่ยเอาของไม่มีคุณภาพอะครับมาย้อมแมวหลอกขายลูกค้าแล้วป้าก็ใช้วิธีนี้เพื่อหลอกให้ลูกค้าเนี่ยมาซื้อรองเท้าร้านป้าครับ
ป้าทำแบบนี้ทำไมคะ
โถ่เว้ยยุ่งไม่เข้าเรื่องจริงๆเลยนะเองเนี่ย
ผมก็ไม่ได้อยากยุ่งหรอกนะครับถ้าสิ่งที่ป้าทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไม่เดือดร้อนคนอื่นอะ
โอ้ยสมัยเนี้ยหากินสุจริตนะมันได้เงินเร็วที่ไหนวะ ข้าก็ต้องมีกลยุทธ์นะสิ
ป้า แต่กลยุทธ์ของป้าเนี่ย ป้าต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อนป้าต้องไม่หลอกลวงใคร ฉันขอบใจนายมากนะที่เตือนฉัน เดี๋ยวนายเนี่ยตามฉันไปที่ออฟฟิศนะ ฉันจะรับนายเข้าสัมภาษณ์งาน ถือว่าเป็นการไถ่โทษแล้วก็ขอบคุณ
จริงเหรอครับท่านประธานได้เลยครับ แต่ว่าก่อนไปเนี่ยผมขอพาป้าไปส่งตำรวจก่อนนะครับ
ฮะตำรวจเหรอไม่ไป ข้าไม่ได้
ทำผิดเนี่ยอย่าคิดว่าจะหนีกฎหมายพ้นนะครับ คนเราเนี่ยต้องรู้จักรับผิดชอบการกระทำของตัวเองด้วยนะครับไปครับ
เดี๋ยวฉันไปเป็นพยานด้วย
เออปล่อยนะปล่อยค่ะปล่อย
เฮ้ย อะไรอะ
นี่มันอะไรกัน คุณเป็นใคร
ผมก็เป็นแขกที่มาร่วมงานแต่งยังไงล่ะครับ
นี่นายเอาโลงศพมาด้วยทำไม
เอาป้า ก็ของขวัญงานแต่งไง
นี่นายจะบ้าเหรอ นายเอาของอัปมงคลมางานมงคลลูกชายฉันเนี่ย
แหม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  มางานแต่งแฟนเก่าทั้งทีเนี่ยผมก็ต้องหาของขวัญที่มันดูพิเศษยังไงเล่า
ฮะอะไรนะ แต่อุ้ยแกเคยคบกับไอ้ผู้ชายคนนี้เหรอ
เฮ้ยป้าไม่ได้หมายถึงไอ้หน้าจืดนี้ก็เจ้าสาวคนนั้นไงที่เป็นแฟนเก่าผมอะ
ไอ้เบ แกมาที่นี่ทำไม
พูดอย่างนี้ได้ยังไงพูดอย่างกับคนไม่เคยรักกันน่ะ
แกกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ที่นี่ไม่ต้อนรับแก แล้วก็เอาไอ้โลงศพเนี่ยกลับไปด้วย
ผมอุตส่าห์เอามาให้เป็นของขวัญเลยนะเนี่ย
ฉันไม่รับ กลับไปเดี๋ยวนี้
นี่คุณทำแบบนี้ทำไม คุณต้องการอะไร
แหมผมก็ไม่ได้ต้องการอะไรหรอกแค่มาร่วมยินดีให้กับแฟนเก่าแค่นั้นเอง
ร่วมยินดีเหรอ แค่แกเอาโลงศพมาเนี่ย ฉันก็รู้เจตนาแกละว่าเจตนาแกมันไม่ดี
พ่อหนุ่มกลับไปก่อนเถอะป้าขอละ
ผมไม่กลับจนกว่าพวกคุณน่ะจะให้ผมเข้าร่วมงานแต่งไม่อย่างนั้นอ่ะผมพังงานแต่งจริงๆนะ
ก็เอาสิ ถ้าแกทำฉันจะแจ้งตำรวจจับแก
ผมไม่กลัวหรอกนะครับตำรวจเนี่ย ถ้า แลกกับการได้พังงานแต่งของพวกคุณเนี่ยผมว่ามันก็คุ้มอยู่นะ
ไม่เป็นไรแพท เขาอยากร่วมงานแต่งของเราอะ ก็ปล่อยเขาไปเถอะ
อุ้ยคะทำไมคะ
ให้เขาเข้าไปเถอะ แพท เราต้องมีเรื่องคุยกัน ไป แพท ไหนคุณลองเล่าให้ผมฟังซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมแฟนเก่าถึงทำกับคุณแบบนี้
เรื่องมันยาวนะคะ ผู้ชายคนนั้น เป็นความผิดพลาดหนึ่งในชีวิตฉัน ตอนคบกัน ฉันไม่เคยมีความสุขเลย แล้วพอเลิก เขาก็ไม่ยอม เขาก็ตามมารังควานฉันอยู่แบบนี้
วะ เฮ้ย
ไอ้เบ นี่แกทำอะไรเนี่ย แกขโมยเงินฉันเหรอ เอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ย ฉันขอยืมก่อนนะเดี๋ยวฉันเอามาคืนทีหลัง
เอามาคืนเหรอ แกผ่านเงินฉันไปตั้งเท่าไหร่แล้วอะ แล้วนี่ แกทำแบบนี้ทำไม เอาเงินมาคืนเดี๋ยวนี้นะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เงินอะไรวะ เราสองคนเป็นแฟนกันนะเว้ยเงินเธอมันก็เหมือนเงินฉันนั่นแหละ
แต่นี่ฉันเก็บเอาไว้ลงทุนนะ ถ้าแกยังเป็นแบบนี้ แล้วชีวิตเราสองคนมันจะดีขึ้นเมื่อไหร่
เธอก็ไปหาใหม่ดิวะบ่นอะไรนักหนาวะน่ารำคาญอ่ะฉันไปก่อนนะ
ไอ้แม่เดี๋ยวแม่ แม่
เฮ้ย จะไปไหน
ฉันจะไปอยู่ที่อื่น พอกันที ฉันไม่อยากทนอยู่กับผู้ชายอย่างแกแล้ว
เฮ้ย ฉันไม่ให้ไปหรอก คนอย่างเธอไปไหนไม่รอดหรอก
แกไม่มีสิทธิ์มาห้ามฉัน ฉันหมดความอดทนกับผู้ชายอย่างแกแล้ว ฉันอยู่กับแก มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น มีแต่ล่มจม
นี่เธออย่ามาโทษฉันนะ คนอย่างเธอจะไปไหนรอด
แต่มันก็ดีกว่าที่ฉันอยู่กับแกอะ ปล่อยให้ฉันไปมีชีวิตที่ดีกว่านี้เถอะ
ฉันไม่ให้เธอไป บอกแล้วไงไม่ให้ไปอ่ะ ถ้าจะไปก็ไปแต่ตัวนี่ทิ้งข้าวของไว้ตรงนี้แหละ
แต่นี่มันข้าวของของฉัน เงินฉันก็ซื้อ
ฉันไม่สนหรอกนะ อย่างเธอ ถ้าเก่งมากนักอ่ะก็ไปเลยดิ ไปตัวเปล่านั่นแหละ แต่บอกไว้ก่อนนะว่าไม่เกิน3 วันหรอกเดี๋ยวเธอก็จะสมสารกลับมาหาฉัน
ได้ คนอย่างฉันอะ จะไปตายเอาดาบหน้า ดีกว่ากลับมาหาคนที่ถ่วงชีวิตฉันอย่างแก
เฮ้ยพัด กลับมานี่เดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่ปล่อยให้เธอไปมีความสุขคนเดียวหรอกจำไว้ โถ่
โถ่เว้ย นี่มันแมงนาชัดๆมันทำกับผู้หญิงแบบนี้ได้ไงวะ
ตอนฉันออกมาจากชีวิตเขา ฉันคิดว่าฉันจะหลุดพ้น แต่สุดท้าย เขาก็ยังตามมารังควานฉันอยู่ดี
คนแบบนี้ ก็แค่ไอ้ขี้แพ้ ที่ไม่ยอมรับความจริง เลยทำทุกวิถีทาง เพื่อขัดขวางไม่ให้ชีวิตคนอื่นมีความสุข
แล้ว เราจะทำยังไงดีกับคนคนนี้คะ
แพท คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมจะไม่ยอมให้ไอ้หมอนั่นน่ะ มาพังงานแต่งเราเด็ดขาด และที่สำคัญน่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องไม่ดีอะไรมา ผมจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ
นี่แก ดูนั่นดิ ไม่รู้ไปอดอยากมาจากไหน กินอย่างกับปอบลงแน่
ใช่แก ก็ไม่แปลกที่ผู้หญิงเขาจะไม่เอา ดูทำเข้าสิ
เนี่ย พวกแกจะนินทาฉันเนี่ย พูดให้มันเบาๆหน่อยได้ปะ ฉันได้ยินนะเว้ย
ได้ยินขนาดเนี้ย ยังทนฟังอยู่ได้เนาะเป็นฉันนะกลับไปนานแล้ว
นี่ป้ามายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
ฉันต้องยุ่งอยู่แล้ว เพราะฉันเป็นเจ้าภาพงานแต่งนี้
หืมเหรอ ว่าแต่อาหารของป้าก็อร่อยดีนะ แต่ว่ามันใกล้หมดแล้วอะป้าไปหามาเพิ่มให้หน่อยได้ปะ
ขอโทษนะครับ พอดีผมเชิญแขกที่สนิทกันนะครับ ก็เลยไม่ได้จัดงานใหญ่โต อาหารก็เลยไม่เยอะนะครับ
จะทำอะไรอ่ะ ก็ช่วยให้เกียรติแขกคนอื่นด้วยนะ
ทำไม ผมก็เป็นแขกเหมือนกันนี่
ช่างเขาเถอะแพท คนเขาไม่เคยกินอาหารอร่อยๆเนี่ย ปล่อยเขากินไปเถอะ
นี่แกพูดอย่างเงี้ยหมายความว่าไง
อ๋อ พอดีแพทเขาเล่าให้ผมฟังนะครับ ว่าสมัยที่คบกันน่ะ คุณไม่ค่อยเอางานเอาการ แถมยังมาเกาะแพทกินไปวันๆผมก็เลยเดาว่า นิสัยของคุณก็คงเหมือนเดิมสินะครับ
แพท นี่ถึงขนาด ไปฟ้องแฟนใหม่เลยเหรอเนี่ยให้เขาสงสารเธอ
แพทเขาไม่ได้ฟ้องหรอกนะครับ ผมถามเขาเอง เพราะผมได้รู้เนี่ยผมก็เลยไม่แปลกใจ ว่าทำไมเนี่ย ผู้หญิงถึงทิ้งคุณ
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ แกอยากลองดีใช่ไหม เฮ้ย โถ่ยแย่ เฮ้ย โถ่ยแก
หยุดนะครับ อย่ามาทำตัวอันธพาลแถวนี้ ผู้ชายที่เก่งกับผู้หญิงอย่างคุณนะผมไม่กลัวหรอกนะครับ
แก
ถ้าไม่ได้จะมาแสดงความยินดีจริงๆอ่ะ ก็กลับไปเถอะนะเบ
ผมว่า ปล่อยให้เขาไปมีชีวิตที่ดีเถอะนะครับ ส่วนคุณนะ เอาเวลานี้ ไปพัฒนาตัวเองดีกว่านะครับ ทำแบบนี้ มันน่าสมเพชนะครับ
ไม่ ฉันไม่ยอม ฉันจะไม่ยอมให้พวกแกสองคนมีความสุขเด็ดขาด
เพราะอะไรเหรอครับ เพราะว่าคุณรักแพท หรือเพราะว่าคุณเกิดเสียดาย ที่เสียผู้หญิงดีๆไป อ๋อ หรือเพราะว่าคุณอิจฉา ที่เขาไปเจอคนที่ดีกว่า
ฉันเนี่ยนะอิจฉา
ถ้าไม่ได้อิจฉา แล้วคุณมาก่อกวนทำไมล่ะครับ ที่คุณอยู่ไม่ได้ ก็เพราะว่าคุณรู้ดีอยู่กับใจ ว่าแพทอ่ะ เขาไม่เคยทำอะไรไม่ดีกับคุณเลย คุณก็แค่รับไม่ได้ที่แพทเขาทิ้งคุณ คุณก็แค่ไม่อยากยอมรับ ว่าคุณเองอ่ะมันห่วยแตก คุณเองอ่ะ ได้แต่ทำร้ายแพท ทั้งที่แพทอ่ะไม่เคยทำร้ายคุณเลย
โถ่ย พวกผู้หญิงอะไม่ก็เหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละ ทิ้งฉันไปหาคนที่ดีกว่า แกก็ระวังไว้ด้วยแล้วกัน
ผมว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ การที่คุณไปด่าผู้หญิงว่าไม่ดีเนี่ย ตัวคุณต้องดีกว่าเขานะครับ แต่คุณไม่ใช่คนดีอะ การที่ผู้หญิงไปเลือกสิ่งที่ดีกว่าให้ชีวิตเขาเนี่ย ผมว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ
กลับไปเถอะนะเบ การที่มาพังงานแต่งคนอื่นอะ มันไม่ใช่วิธีที่ดี แล้วมันก็จะไม่ได้ทำให้แกรู้สึกดีขึ้นด้วย ถ้าแกอยากรู้สึกดีอะ โน่น เอาเวลาไปตั้งใจทำงาน เปลี่ยนชีวิต แกให้ดีกว่าเดิมดีกว่าไหม
ฉันมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ทุกคนถึงมองฉันด้วยสายตาที่น่ารังเกียจแบบเนี้ย
ก็ดูสิ่งที่แกทำวันนี้สิเบ ถ้าแกไม่ทำดีกับคนอื่นก่อน แล้วจะมีใครที่ไหนที่เขามองแกในแง่ดีอ่ะ มันไม่สายเกินไปหรอกนะเบ ที่แกจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เปลี่ยนเป็นคนใหม่
ฉันยอมรับก็ได้ ว่าฉันรู้สึกเสียใจ และฉันรู้สึกอิจฉาที่แพทเขาไปมีชีวิตที่ดีกว่าฉันน่ะ แล้ว ฉันเสียดายอ่ะ
ตอนที่ฉันอยู่ แกไม่เคยทำอะไร เพื่อที่จะรักษาฉันไว้เลยเบ แต่ตอนที่ฉันจะไป แกจะมาเสียดายทีหลัง มันก็ไม่มีความหมายอะไรแล้วล่ะ
เราสองคนขอตัวก่อนนะครับ หวังว่า วันนี้คุณคงได้บทเรียนอะไรอยู่บ้าง พอที่จะนำไปพัฒนาชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น ส่วนวันนี้เนี่ย คุณอยากอยู่ร่วมเป็นสักขีพยานก็อยู่ได้นะครับ ถ้าคุณไม่ไหวอ่ะ อยากจะกลับก็เชิญครับ
โอเค ฉันไปก็ได้วะ